โอ้ โอ้ สวัสดีครับ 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 ก็พามาดูนะครับผม Cat NextGen นะสามสองศูนย์ NextGen นะเมืองจันทบุรีนะครับ ขับโดย หกล้อจันทบุรีนะครับนะครับ ก็ขอสวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่นพรัตน์นะครับ ผมวันนี้ มาบุกจันทบุรีโน่นโน่นโน่นเดี๋ยวจะไปถ่ายรถคันโน้นนะพี่น้องนี่บีบแตรใส่แล้วนะครับ บุกเมืองจันทร์ครับวันนี้นะครับ มาดู Cat NextGen เนาะนะครับ กับพี่บอยนะครับหกล้อ จันทบุรีเนาะคนขับนะครับ พามาดูการขุดโคก ปลูกทุเรียนโน่นโน่นภูเขาเป็นกลองเลยครับโน่น Cat สามสองศูนย์ NextGen เนาะ Cat สวย โอ้ เกิดมาก็พ่อทำพ่อเลยคันใหญ่ซะเนาะนะครับ อยู่ใต้มาหลายวันนะครับ บุกเมืองภาคตะวันออกเนาะนะครับ มาดู Cat ใหญ่ๆนะครับทำปลูกโคกปลูกทุเรียนเนาะนะครับ บรรยากาศเด้อ ดูเอาพี่น้องนะครับ ก็ไปติดตามได้นะครับ หกล้อจันทบุรีเนาะนะครับ YouTube เนาะนะครับ เนี่ยคนขับพี่บอยนะครับผม โอ้เดี๋ยวจะพาไปดูหกล้อใหญ่นะครับ เดี๋ยวพักเที่ยงแกจะพาไปดูนะครับ อืม โอ้ เสียต้าพามาไกลครับ พามาถึงเมืองจันทน์เนาะนะครับ วันนี้ โอ้ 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 ไปแล้ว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  โอ้ จัดช็อตเด็ดให้แล้วนะโอ้ ลูกพี่ของแท้ตัวเนี้ย นะครับ โอ้ เห็นหรือยังเห็นหรือยังเมื่อกี้เนี่ย เห็นแล้วบอกครับ อืม Cat ตัวท็อปสุดเนาะนะครับ สามสองศูนย์ NextGen นะครับ บุงกีช่างได้เนาะนะครับ โอ้ ดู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  ดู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 โอ้ โอ้ นี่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  นี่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 พี่น้อง เบิ่งเอาโอ้ ช็อตช็อตเด็ดให้น้องต้าแล้วครับผมโอ้ ยกโป้เลยครับเนี่ยยกโป้เลยครับโอ้ นะครับ อย่าอย่าอย่าบุกเมืองจันทร์นะครับบุกเมืองจันทร์แล้วพี่น้องนะครับ โอ้ สุดยอดครับสวัสดีครับ โอ้ใครมาดูคลิปเนี่ยเสียใจเลยแหละพี่น้องนะครับผม โอ้ เดี๋ยวตอนเที่ยงไปเบิ่งรถรถอ่าหกล้อสีลุงนะพี่น้องนะครับเอ้ย ขออนุญาตขออนุญาตเจ้าถิ่นเนาะมาเนี่ยบุกเมืองบุกเมืองจันทร์นะครับ โอ้ สวยหลายพี่น้อง ผู้ใดที่เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเนาะครับผมนะครับ โอ้ หาที่สวยบ่ได้อีกแล้ว อืม กาเป็นงานปลูกขุดนะครับขุดโคกเนาะ ทำเป็นกองเป็นกองเนาะพี่น้องเนี่ยได้ขึ้นให้ดู โอ้เนี่ยเนี่ย เนี่ยครับ อยู่นี่เป็นเดือนแล้วเนาะ โอ้ แคทคันใหญ่ๆสวยๆนะครับ โอ้ เมื่อกี้ช็อตเด็ดนะอย่าลืมเข้าไปดูนะครับพี่น้อง โอ้มีความสุขครับ มาเมืองจันทร์เนี่ย เดี๋ยวเจอกันใน TikTok TikTok ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์นะครับ TikTok ก็ดีนะครับ เอาดูกัน ดูกันต่อนะครับ ดูกันต่อนะครับ โอ้ เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โอ้โห ใหญ่ครับใหญ่ เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วโอ้ย โอ้ย โอ้เอา เล่นเป็นเล่นเลยของแท้เนี่ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สุดจัดสุดจัดประหลัดบอก นะครับอืม ก็ขอบคุณนะครับทีมงานเนาะครับเนาะทีมงานครับผม <laughs> อ่า เดี๋ยวเจอช็อตเด็ดอะไรช็อตครับพี่น้องนะครับตราบใดที่ผมยังอยู่จันทร์อยู่เนาะนะครับ ยังไม่ได้กลับลงไปไต่เนาะนะครับก็จะมาถ่าย พี่บอยให้ดูกันนะครับ ก็อย่าลืมไปเข้ากด ติดตามแกนะครับหกล้อจันทบุรีเนาะนะครับ หรือทางเพจนะครับ อืมสวยๆ โอ้ เป็นไงครับชัดบ่ชัดบ่นะครับตอบหน่อยเนาะ ชัดไหมชัดไหม นะครับ โอ้ ตอนนี้เขาก็อยู่ที่เขาพายแก้วนะครับเขาพายแก้วนะครับ เขาพายแก้วอยู่จันทบุรีนะครับเขาพายแก้วเส้นไปเขาคิชกูฏเนาะ นะครับเทศบาลเขาพายแก้วนะครับ โน่นรถผมก็จอดไว้โน่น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  ฝนก็สิมาอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ โอ้ พายใหญ่ระเบิด ฝนจะมาอีกแล้วครับฝนบรรยากาศที่สวยครับโน่นโน่นโน่น โอ้ โอ้ ฝนมาอีกแล้วฝนมาอีกแล้วเบื่อเลยฝนเบื่อฝนนี่เด้ โอ้ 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 ดูย้อนหลังได้เลยนะครับแมคโครโชว์นะแมคโครแมคโครโชว์สไลเดอร์โชว์หมุนตัวเมื่อกี้นี่พี่น้องโอ้โห ยางแจมยางแจม นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับผมนะครับ พี่บอยหกล้อเมืองจันทบุรีเนาะนะครับ โอ้ โอ้ cat ใหญ่เนาะ cat ทรงพลังนี่แหละครับ ก็ฝากเข้ากดติดตามนะครับผมนะครับต้าไมโครสเมิง Excavator เนาะนะครับผม ก็ พามาดูขุดขุดโคกขุดทุเรียนเนาะนะครับ อ่า ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวเที่ยงเดี๋ยวพาไปกินข้าวด้วยครับนะครับเดี๋ยวพาพี่บอยไปกินข้าวเลี้ยงข้าวกันนะครับผม โอ้ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะไลฟ์สด ก็จบเพียงเท่านี้เนาะครับผมนะครับเดี๋ยวไปเจอกันต่อที่เพจนะเพจต้านะครับผม นะครับดูให้ครบช่องทางนะทุกช่องทางนะครับ ก็คลิปนี้ก็หวังว่านะครับ จะสนุกสนานเฮฮาเนาะฝากกดไลค์กดติดตามต้าไมโครสเมิง Excavator นะครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะนะครับฝนจะมาแล้วนะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม